โอเค สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นโพธิ์เจ็ดสีนะครับ ทิ้งไว้นานครับ ต้นก็ค่อนข้างจะเริ่มสูงแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีครับ แต่พอยกกระถางขึ้นมาพอดี เห็นค่อนข้างจะรังมดนะฮะใต้กระถาง ถ้าช้ากว่านี้อาจจะไม่รอด วันนี้ก็เลยจะมาตัดกิ่งแล้วก็ตัดช่วงต้นนี้ไปชำ เพราะว่าช่วงต่อช่วงนี้ผมว่ามัน มันดูจะผุแล้ว ตัวไม้ตัวนี้นะฮะ ตอนแรกคิดว่ามันน่า เพราะตอนแรกมาเป็นไม้เต็มๆต้นเนี่ยแหละ แล้วก็เขี่ยงไว้จุดนี้ แต่ทีนี้รู้สึกว่าตัวนี้จะท่อน้ำเลี้ยงรู้สึกจะตายไปหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะโดนมดกัดมดกินหรือว่าเพราะอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดช่วงนี้ไปชำ โอเค เดี๋ยวจะไปยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับชำเล็กๆแบบนี้ติดง่ายกว่าชำเป็นพวกกิ่งพวกนี้นะฮะ สังเกตมาหลายต้นละ แล้วก็ริดใบออกก่อนฮะ ให้เหลือยอดแค่นั้นก็พอ อืม เดี๋ยวชุดนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนดิน เพื่อ กำจัดมดไปในตัวด้วยแล้วกัน โอเคไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อ เปลี่ยนดินกันครับ กิ่งพวกนี้ก็มาควั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ เดี๋ยวแช่น้ำยาเร่งรากไปก่อน เดี๋ยว จะชำแบบไหน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือ จะลองชำสองวิธีนะครับ ก็คือชำดินกับ ชำน้ำ จริงๆผมชอบวิธีชำน้ำนะ เพราะว่ามัน มันเห็นว่า ราก ออกเดินดีหรือไม่ดียังไง ติด ติดติด น้ำเนาะ เดี๋ยวแช่ไว้สัก ชั่วโมงก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาลงดิน และอีกส่วนหนึ่งก็จะชำน้ำรอดูว่า ตัวไหน จะรอดตัวไหนจะร่วงนะครับ โอเค อันนี้แช่ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันตอนต่อไปครับ เดี๋ยวส่วนนี้ก็ปักแซมๆไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ส่วนหนึ่งที่ปักไว้ก็ ก็ติดนะฮะนี่พวกนี้ ปักปักทิ้งไว้ตามกระถาง ตามไว้ไหนดี ไว้นี่ ไว้ไหน ไว้ในนี้ เดี๋ยวส่วน กิ่งพวกนี้จะลองชำน้ำดูนะครับ เพราะว่าชำดินยังไงก็ติด แต่ชำน้ำยังไม่เคยลอง โอเค เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ผ่านมา ประมาณหนึ่งอาทิตย์ รากเริ่มออกแล้วนะครับ ชำน้ำก็ติดนะฮะ อาทิตย์เดียวเอง โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวรอรากออกเยอะกว่านี้ก่อนค่อย เอาลงดิน โอเคครับ อัปเดตหนึ่งอาทิตย์ชำน้ำ ส่วนที่ชำดินก็ นี่ฮะ ไปสดชื่นขึ้น มีแนวโน้มไปในทางที่ดีครับ โอเค โพธิ์เจ็ดสีชำน้ำชำดิน ง่ายๆครับ ติด แต่ก็ต้องพยายามเปลี่ยนน้ำนะครับ อย่าให้น้ำมัน มันเน่า หรือว่าส่วนมากจะมีกิ่งไม้หรือใบไม้ลงไปนะครับ ก็พยายามเปลี่ยนน้ำดูเรื่อยๆครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ